อ่ะวันนี้มาดูมารีวิวข้าวที่หยอดได้ ประมาณเจ็ดวันนะครับ นี่ครับเป็นข้าวเหนียวดำอสิตะนะครับหยอดก็โอเคก็มีขึ้นมาแล้วครับ อืมนี่บางหลุมก็สามต้นสองต้น บางหลุมก็นะครับเยอะห้าหกต้นนะครับนี่ครับแล้วแต่หลุมนะครับ จะลงเท่าไหร่โอ้อันนี้เป็นจุกเลยนะครับบางหลุมก็ต้นเดียว บางหลุมก็ไม่ขึ้นนะครับ ยังไม่ขึ้นหรือมันเม็ดมันไม่หล่นหรืออย่างไรก็ไม่ทราบนะครับ นี่นะครับข้าวเหนียวดำอสิตะหยอดด้วยเครื่องหยอดข้าวเดินตาม เครื่องหยอดเมล็ดพันธุ์เดินตามครับนี่นะครับโอ้อันนี้ก็เป็นจุกเลยนะครับอันนี้ก็สามต้น จุดนี้สองหลุมนี้ไม่ขึ้นไม่มีมันเป็นหญ้านะครับนะครับก็เราดูผลงานต่อไปครับสวัสดีครับ